สองดอกจุ่มๆ โอ้ สามดอกพุ้นต้นนะ นี่ครับ สามจุ่มครับ เชียร์เพิ่งเห็นอีกจุ่มหนึ่ง สามจุ่มหมานๆ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะเขาหาเห็ดคือเก่าล่ะครับ สิหมานเห็ดหยังก็จั่งไปลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกันยาวๆ ล่ะครับมื้อนี้ครับ ว่าเห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งอีหยังน้อเนี่ย เห็ดเผิ้งสีดำๆ คือเห็ดเผิ้งเขากำนี่ล่ะ อันนี้แม่นบ่บุล่ะ จั่งใดก็เอาไปก่อนล่ะครับ เห็ดเผิ้ง บ่มีเบี้ยครับ เห็ดเผิ้งนี่ โอ้ ดอกสุดท้ายนี่ ใหญ่แฮง ว่าตะไคร้แล้วครับ ตะไคร้น้อย <laughs> บ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ นี่เป็นตะไคร้ขาวนะครับ ตะไคร้ขาว ระโงกอีกบานหนึ่ง ระโงกขาวครับ หน้าขาวครับ บรรยากาศเช้าๆ ดู พ้อเห็ดกอใหญ่ดอกหนึ่งครับ จ้ะ โอ้ เห็ดกอ ดอกงามๆ ในรอบหลายมื้อแล้วครับ ที่เราได้เห็ดกอ โอ้ เฮาก็มาพ้อเห็ดระโงกแดงครับ ก็จักสิเอาได้บ่ครับ มันก็บานแล้ว แต่ว่าก็มีดอกจุ่มอยู่ครับ ดอกหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาดอกจุ่มก่อน พอเอาได้อยู่ดอกครับ เห็ดระโงกจุ่มหนึ่ง โอ้ แพ้อีกอะ สองจุ่ม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศหมอกยามมื้อเช้าล่ะครับ หมอกสวยๆ บรรยากาศดีๆ ล่ะครับ นี่ล่ะครับ เฮาก็มาพ้อเห็ดก่อพอดีครับ <laughs> มื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดหยังก็จั่งไปลุ้นนำกันครับ ที่เฮาหาขึ้นมามื้อเช้านี่ก็ได้ประมาณนี้ล่ะครับเนี่ย ครับ นะครับ หัวก็ได้ส่ำนี้ล่ะมื้อเนี่ย จั่งใดก็ไปติดตามนำกันครับว่าเฮาสิหมานส่ำใดมื้อเนี่ย ก็สิเข้าไปพุ้นล่ะครับ ย่างไปเรื่อยๆ พุ้นล่ะครับ ไปครับ พ้อระโงกแดงอีกครับ อันนี้ อ๋อ อิหยังกินมันแล้วเนี่ย <laughs> เอาอยู่บ่หลังสิ เอาแต่จุ่มมันนี่ล่ะไป โอ้ ดอกงามอยู่ครับ ดอกนี่ ระโงกขาวสองบาน ไข่ นะครับ ไข่หนึ่ง เห็ดก่อสองดอกครับ งามเลย เห็ดก่อเริ่มสิออกอีกแล้วตอนนี้ครับ เห็ดปวกตัวนี้ เห็ดปวกครับ ก่ออีกดอกหนึ่ง ระโงกแดงอีกแล้วครับ หนึ่งบาน หนึ่งจุ่มกับหนึ่งไข่ <laughs> ไข่น้อยๆนะครับ หน้าแหล่ครับ ดอกงามๆ เผิ้ง <coughs> งามแท้ครับ เป็นจุ่มเลย เห็ดปวกครับ ดอกหนึ่ง ครับ พ้อเห็ดระโงกแดงแล้วครับบัดนี้ นะครับ เป็นทางเลย โอ้ย เบิ่งเห็ดระโงกดอกนี้ครับ ดอกใหญ่เลยครับ สองดอกตัวเนี่ย นี่ดอกหนึ่ง ระโงกดงครับ ดอกบักใหญ่เลย นี่ครับ ที่เขาเอาหั่น ดอกนี่ดอกใหญ่มันครับ ก็อีกดอกหนึ่งครับ ก็อีกดอกหนึ่งงามๆ ผึ้งไข่ดอกหนึ่งครับ ระโงกครับ <laughs> ระโงกจุ่มหนึ่ง เหลือตาเพิ่นจั่งใดบ่น่ะ ผึ้งแดงครับ ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกไคแน่อยู่ บ่เอาได้อยู่ครับ บ่เฒ่าปานใดดอก เห็ดผึ้ง ระโงกสองดอก สองจุ่มงามๆ ก็จุ่มบ่ใหญ่ครับ แต่ว่างามอยู่ เอายากเท่าไหร่ ครับ ผึ้งนกยูงครับ โอ้ย ถืกฝนเปื้อนหมด ไข่ระโงกไข่หนึ่งครับ ระโงกเหลืองเลย ว่าหันพ้อไข่ บัดนี้พ้อดอก สองดอก ระโงกดอกจูมหนึ่งอยู่ในเหง้าไม้ครับ เห็ดนาแลดอกหนึ่ง มาพ้อเห็ดเผิ้งเหรอครับ เห็ดเผิ้งอีหยัง เห็ดเผิ้งเณรน้อยว่าติ <laughs> ครับ นี่ครับ ดอกงามๆ อยู่ครับ เผิ้งไข่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งนกยูง นกยูง ดอกหนึ่งนะครับ ดอกหนึ่ง ดอกนี้ที่ปกไว้ครับเนี่ย โอ้ย หลุดออกมาซ้ำ ว่าสิปกไว้เด้อเนี่ย เอาไปซะ พอเน้นหน่อยอีก ระโงก แต่ละจุ่มน้อยๆ กอดอกงามๆ อีกแล้วครับ หน้าแหล่น้อย นี่เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกบักใหญ่เลย ไข่ละโงกไข่หนึ่งครับ เดี๋ยวมันเน่าครับ บ่เอา เหลืออีกอะ เหลืออีกครับ บ่เอา มันเฒ่า ไข่ละโงกครับ น้ำหมาก หน้าขาวครับ ดอกบักใหญ่เลย มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮาก็หมานส่ำนี้ล่ะครับเนี่ย ครับ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่เต็มกะต่าดอก แต่ว่าก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ ซึ่งเห็ดช่วงนี้ถืกฝนหว่าง 3-4 มื้อนั่นครับ เห็ดก็อยากยุบๆแหน่ ก็ยังบ่ทันได้ออกดอกครับ ก็ต้องรอเห็ดชุดใหม่ออกมาล่ะครับ ช่วงนี้ก็สิเก็บให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนเนาะครับ อาจสิบ่ได้หลายดอก แต่ว่าก็พอได้พูดคุย พอได้บ่ขาดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เว้าได้จาได้เบิ่งได้เห็นกันเรื่อยๆล่ะครับ เอาเป็นว่าถ้ามื้อใดเห็ดออกหลาย เฮาก็คงสิหมานอีกคือเก่าล่ะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้ว เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับ ขอบคุณทุกซับทุกเม้น ทุกการรับชม ทุกการติดตามล่ะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ